เอาละครับ Over Top Up กับ FC ยี่สิบสี่ ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ ea Sport FC ยี่สิบสี่ ลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ และนี่คือ Pocari Sweat เครื่องดื่ม Energy Drink มีประโยชน์มากมาย ดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแฮงก์ไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ พบกับผมซีลอตและ FC ยี่สิบสี่ วันนี้วันพุธซึ่งปกติแล้วจะเป็นวันการ์ดดำครับ ที่ทุกคนจะไปสนใจว่าการ์ดดำอะไรจะมา แต่วันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าคนไปสนใจ Team of the Year หมด แถมบนหน้าจอผมก็มี patch ใหม่อัปเดต เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่า patch ใหม่มันมีอะไรบ้างนะ โดยทีมหญิงตอนนี้ก็ได้ทำการหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้การ์ด Team of the Year ทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้หมดแล้วนะครับว่าจะมีใครมาบ้าง ก็นักบอลชายก็จะมีบัปเป้ ฮาแลนด์ เมสซี่นะ กองกลางเป็นเควินเดบรอย โรดี้ แล้วก็เบลลิงแฮมนะครับ ส่วนกองหลังก็เตโอ ฟันได อลิซง รูเบนดิอาร์ และเจเรมี่ ฟิมปงเหมือนเดิมนะ ไม่มีผิดโผแล้วนะครับ มีผิดโผก็นิดหน่อย ส่วนทางขวาเนี่ยก็เป็น Team of the Year หญิงนะครับ ก็สลับกันหน่อยนะ ชื่อมันมั่วนะ เขารีบทำรีบเรียกยอดไลค์กันเกินไป ก็เลยทำชื่อผิดนะ อย่าไปสนใจนะ ผมรู้นะครับ อ่า ก็คือแซมเคิร์ลนะ แล้วมีสมิธ มีอ่า แกรมแฮนเซน ปูเตยาส โอเบอร์ดอฟ บอนมาติ แบ็กซ้ายไม่ใช่โลโฟนะ โลโฟอาจจะติดเป็นแบบว่า เอ่อ นอมินี หรือ honorable mention อะไรอย่างนี้ แต่ว่าคนที่ติดเป็นคาเชานะครับ คาเชาก็เก่ง เก่งอยู่แล้ว <coughs> แล้วก็เป็นน้องไบร์ทจากเชลซีนะครับ เลนาร์ดนี่ติดการ์ดดำบ่อยนะครับ โอนาแบตลี่อ่ะ ผมตัวมันเล็กผมอ่านไม่ออก แต่ก็เป็นแบ็คของบาร์ซ่านั่นแหละ แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับ เป็นเอิร์ฟส์ ก็มาดูกันว่าถ้าสำหรับผมนะ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เก่งที่สุดเนี่ย ตัวรุกนะครับ ก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ ถูกไหม แล้วก็เลือกเอาว่าจะเป็นเมสซี่ ถ้าชอบคล่อง ถ้าชอบเล่น counter attack สวนกับแบบตัวใหญ่ๆ ก็เลือกฮาแลนด์นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยยังไงแล้วก็ต้องเป็นแกรมแฮนเซนอยู่แล้วนะครับ สามคนนะก็คือแกรมบัปเป้ยืนนอนมา แล้วก็ส่วนตัวหน้าตองกองหน้าเนี่ยอยากจะเล่นอะไรก็คือแล้วแต่ถนัดนะครับ ผมเลือกสามคนนี้ถ้าเอามายำรวมกันนะ บางคนอยากถามว่า Full Team of the Year พี่เลือกใครนะครับ stat นี้เลยไหมไม่ไม่ไม่ยังไม่ใช่ stat จริงครับ แล้วก็ยังไม่มี Play style หลุดมาแต่ว่าเห็นว่ามี loading screen นะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยผมคิดว่านะครับถ้าจะเป็น tier แข่งเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจูดเบลลิงแฮมก่อนหนึ่งคนนะครับโรดี้ไม่ใช่ tier แข่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น work rate ที่ นักแข่งเขาไม่ใช้กันนะครับ แต่ว่าถามว่าเก่งไหมเก่งโคตรๆนะครับ แข่งเนี่ยผมว่านะครับก็คงจะเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วก็อเล็กเซียปูเตยาสสองคนนี้แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าให้ สาม คนที่ผมเลือกแล้วผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นเดบรอยปูเตลาสแล้วก็เบลลิงแฮมนะครับ ส่วนบอลมาติเนี่ยตัวเล็กไปนิดนึงแต่ว่าเก่งนะ ถ้าเล่นกลางแผนกลางรุกแต่คือถ้าจะเอากลางแน่นสามเนี่ยก็ กด สาม คนนี้ดีกว่านะครับ ส่วนมาถึงกองหลังเนี่ยถามว่าคาเชากับเตโอเอนองเดสชอบใครมากกว่ากัน ในภาคที่มี Play Style Plus สองอันเนี่ยผมเลือกเตโออยู่แล้วนะครับ ก็ร่างกายดีแล้วก็เติมมันจัดๆและล่าสุดเพิ่งจะยิงเช็ดคานเข้าไปนะครับ อินโคตรๆนะถ้าได้มาก็แจ่มเลยนะครับ ส่วนกองหลังนี่ต้องยกให้เฟอร์จิลฟันไดอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าบอลหญิงมาผสมกับบอลชายเราก็คงจะต้องเลือกรูเบนดีอาร์ตนะครับ ก็เป็นดีอาร์ตฟันไดถูกแล้วนะครับ ส่วนแบ็คขวาผมไม่รู้ตัวขวาของผู้หญิงนะก็เอาฟิมปงไปก่อน แต่เชื่อว่า เดี๋ยวนอมินีน่าจะมี โลโฟมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโลโฟมันก็เท้าห้าด้วย เล่นได้สองฝั่งอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูผมเลือกลีซอนอยู่แล้ว ถ้าสองทีมนี้เรียกว่าเปิดได้บอลชายใครก็ได้นะพูดง่ายๆนะครับอ่ะ เรามาดูทีมเอ่อแก้ patch กันดีกว่าว่ามีแก้ patch อะไรบ้างนะครับ โดยการแก้ patch ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการแก้ patch ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ อี เอ ก็ผมแปลเป็นภาษาไทยให้เลยแล้วกันนะครับ อี เอ บอกว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ Title Update เนี่ยก็ได้ทำการ ปรับปรุงนะครับมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ก็มีแก้ Objective ไอคอนผิดพลาดนิดหน่อย แก้ไขเมนู Squad Battle นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรียกว่า อ่า บั๊ก เอส บี ซี ที่ตัวสำรองมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยโชว์โชว์มั่วหรือโชว์ซ้ำด้วยนะครับ อ่านี่ก็โอเคเข้าใจได้เป็นเรื่องของ interface นะครับ ส่วน gameplay เนี่ย ก็บอกว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของการ โยนโด่งนะหรือ lob pass รวมถึง precision precision lob pass ก็คือเวลา lob pass แบบมีเส้นนะครับ ก็ ถ้ามุมมันแตกมากๆก็จะโดนลดความแม่นยำลงนะครับอ่า ส่วนมีการเพิ่มนะครับการตอบสนองของการจ่ายแบบ precision pass precision pass เนี่ย มันก็เหมือนกับการจ่ายที่มีเส้นนะครับ กดปุ่มเอ่อ แอล สอง จ่ายนะครับ ก็ไปลองกดกันดูนะครับ กด แอล สอง บวกปุ่มเอ่อปั่นแล้วก็จ่ายใช่ไหม โดยภาคที่แล้วเป็นวิ่งเร็วอ่ะปุ่มปุ่มวิ่งเร็วปุ่มปั่นนะครับ แล้วแต่คนตั้งไปนะก็ไปลองกดกันดูนะมันจะเป็นเส้นนะครับ เวลากด แล้วก็ลดนิดหน่อยในส่วนของ speed เวลาที่ยิงเออไม่ใช่จ่ายโค้งลูกแทงนะครับ อันนี้คือ ลดความเร็วนิดหน่อยนะน่าจะไม่ค่อยเห็นผลอะไรของลูกแทงที่มันเป็น swerve นะครับ หรือโค้งนะครับ นักเตะบางคนมันจะไปออกท่าโค้งนะ ซึ่งเขาลดความเร็วลงเพราะมันจะอ้อมโกงเกินนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอ่อ lob precision lob pass เวลาไอ้นี่นะครับ ก็โอเค ถ้า เอ่อความสูงที่มันผิดปกติก่อนหน้านี้เนี่ยคือเอาง่ายๆลูกมันบักบักนะครับไอ้ส่วนของ lob pass เนี่ยมันบอกว่าความแม่นยำมันสูงเกินไปแล้วก็มันแทบจะตัดบอลกันไม่ได้เลยเนี่ยก็เลยมีการแก้ไขนะครับในเรื่องของ lob pass แต่ผมเองก็ไม่ค่อย lob pass เท่าไหร่นะถ้าใครใช้บ่อยก็ลองเม้นบอกแล้วกันว่าเปลี่ยนแปลงเยอะไหม lob pass คือการเตะโด่งนะครับการเตะบอลโด่งซึ่งพวกอลองโซอะไรอย่างที่มันมี playstyle อ่ะ ไม่รู้ว่าประกอบกับ playstyle จะโกงหรือเปล่าเพราะเมื่อวานผมเล่น Pro Club กับคนดูมีคนดูใช้ playstyle นี้บ่อยนะแล้วก็โยนขวางสนามไปลูกโคตรแรงเลยครับก็น่าจะแบบว่า nerf ในส่วนตรงนั้นนั่นแหละนะครับถ้าว่าตามตรงอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันมี playstyle มาให้เดาด้วยเดี๋ยวเห็นคุณอาร์มบอกนะครับก็เดี๋ยวผมขอดู loading screen หน่อยมีใบมาแล้วครับสำหรับ Team of the Year นะมีใบมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ใบมาแล้วครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอ้โห ใครกันหนอสองคนนี้ นี่ คนแรกครับคำใบ้แรกเป็นจรวดและไซก้อยโอ้ยแถมคนที่มาก่อนมันเป็นกองหน้าครับอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งจะมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย ที่ กำหนดการ Team of the Year เป็นไงอ่ะ นะครับกำหนดการ Team of the Year เป็นอย่างนี้ครับ ก็ แต่วันที่สิบเก้านี้เนี่ยหรือวันศุกร์เวลาตีหนึ่งเนี่ยก็จะมีในส่วนของเอ่อ กองหน้ามานะครับผมทำอะไรของผมเนี่ย มีส่วนกองหน้ามานะครับ กองหน้ามาสองวันก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นชุดกองกลางนะครับก็ไม่รู้ว่ามาพร้อมกันชายหญิงเปล่ามันไม่ได้บอกอะไรมาแต่คำใบ้รูปนะครับ มาเป็นชายหญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ากองหน้ามาก่อนกองหน้ามาเสร็จปุ๊บก็เป็นกองกลางกองกลางสองวันเสร็จออกจากแพ็คเป็นกองหลังกองหลังสองวันออกแพ็คปุ๊บ จัด full team มาเลยยาวๆนะครับหนึ่งอาทิตย์อันนี้เนี่ยก็เรียกว่าตึงๆนะครับตลอดทั้งเดือนนี้ก็ เดี๋ยวเราเปิดแพ็คกองหน้ากันเลยแล้วก็ใครที่จะเปิดแพ็คกองกลางเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้มีมาให้ทำนะครับกำหนดการก็แคปรูปมันเอาไว้ได้ครับใครดูไม่ทันก็กอย้อนแล้วก็แคปรูปมันเอานะครับเออ ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็มาลองดูกันสิ ว่าเขาเป็นใครนะมีเม้นต์กันเข้ามาแล้วบอกเฮ้ยเอ็มบัปเป้กับแฮมมาพี่ เอ็มบัปเป้มีจรวดพร้อมไซก้อยทองอะเดพี่น้อง แม่ ยังไงครับเนี่ยแบบนี้โหดไหมโหด ถ้าคนที่เล่นไซก้อยบ่อยๆเป้โหดจัดเลยอ่ะ ไหม เออ มีคนเม้นต์มาอีกแล้วชายหญิงมาพร้อมกันเรายังไม่เห็นข้อไอ้นี่นะแต่ผมคิดว่าควรมาพร้อมกันนะเพราะว่าถ้าบนหน้าจอเป็นแฮมอ่ะ ถ้าบนหน้าจอเป็นแฮมอ่ะ มันก็ควรมาพร้อมกันหรือเปล่าชายกับหญิงถูกไหมครับ เออก็เนี่ยเป้ก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยไซก้อยกับ จรวดทองอ่ะโอ้โห วิ่งกระชากหายกระชากเสร็จเบรกปุ๊บใส่ก้อยเรียบร้อยเป็นประตูนะครับ สมิธหรือเปล่าตัวขวา เอ่อไอคอนที่หลุดมาเนี่ยมัน มันไม่มีสมิธเลยมันเป็นแฮมครับ นะโหลดไฟล์เอาล่ะนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยใครทวิตพามก็เรียกว่า ได้สิทธิพิเศษเกี่ยวกับการเปิดแพ็คอีกมากมายแล้ววันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าวัน เมื่อวานเราแปลไปแล้วเนี่ยก็บอกแล้วว่า Team of the Year เนี่ยมันจะมีไอคอนมาให้ทำทุกวันใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าใครมานะครับ ส่วนวันนี้ก็อย่าเลื่อนเหมือนเดิมครับอย่าลืมครับ ทำ daily ก่อนถ้าลืมเดี๋ยวก็ไม่ทันอีกนะครับนะผมเตือนผมก็ทำด้วยนะครับแล้วก็ไอ้พวกแพ็คเรือเกลือพวกนี้ผมก็ไม่สนนะครับ แม้ว่าจะมีคนในช่องเอ่อกลุ่ม Facebook โชว์ว่าเปิดได้เป้ก็ตามแต่ก็ไม่รู้เปิดกันกี่คนนะครับถึงจะได้ผมก็ข้ามเลยครับ วันนี้มีซีโก้มาให้ทำนะบอกแล้วครับ อี เอ จัดมาให้ครับ ไอคอน เอส บี ซี จะมาทุกวันนะทุกคนก็ใครที่แบบว่า ไม่รู้ทำอะไรก็รอดูไปเรื่อยๆครับ วันนี้เป็นในส่วนของซีโก้นะครับซีโก้เนี่ยเท้าห้า skill ห้าเลยครับก็ คือเอาง่ายๆเลยเหมือนว่าคุณเล่นปูเตลาแล้วเข้ามือเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทดแทนได้แล้วก็ลิงก์ง่ายๆด้วยที่สำคัญคือเร็วกว่านะความคมก็อยู่ในความแบบจัดจ้านอะสายเตอร์ก็ไม่แพ้ปูเตลาแถม เป็นไอคอนมันก็ยิ่งแจ่มถูกว่าเวลาจะลิงก์จะอะไรอย่างเงี้ยอืมแถม play style ก็มีฟรีคิกเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งด้วยแต่ผมคิดว่าใช้ปูเตลาก็ยังแทนได้อยู่นะครับในช่วงแบบว่ารอก่อนเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คช่วงเยียกันใช่ไหม ไอคอนมันไม่ต้องรีบอะไรครับอย่างที่บอกมันมีเวลาทำสองวันสองไอ้สองเดือนอ่ะเนี่ย คือไม่ต้องรีบร้อนนะครับส่วนแพ็คที่มันมาวันนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมถูกไหม เราก็จัด แปดสิบสามคูณสิบ ผมจัดไปแล้วนะเมื่อวานแล้วก็ ผมก็จะ มาดูต่อเนี่ยครับมาแล้วครับมิดฟิลเดอร์เดี๋ยวขอดูราคาซินะครับว่าเป็นยังไง มิดฟิลเดอร์เนี่ยก็ถ้าตามกำหนดการเนี่ย มันจะมาในวันที่เอ่อ ไหนว่าเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้วผมทำภาพหายไปไหนไม่รู้ <laughs> นะ ทำภาพหายไปแล้วครับ หมดแต่จะดูภาพเป้ เอาเป็นว่ากำหนดการน่ะมันก็คือต่อจากวันศุกร์ไปสองวันน่ะจำได้ใช่ไหมฮะต่อจากวันศุกร์ไปสองวันก็อ๋อนี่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  คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ศุกร์เสร็จเสาร์เสร็จวันอาทิตย์ ค่อยเปิดนะถ้าใครจะทำดอง ก็ค่อยไปเปิดนะครับเออเนี่ยเราก็ ดูราคาซินะครับ โอ้วันนี้อัปเดตแปลให้ฟังเยอะเลยว่าอ่าใช้แปดสิบสี่เห็นไหมก็เรียกว่า ราคาย่อมเยาวกว่าในส่วนของไอตัวกองหน้านะครับเพราะว่ากองหน้ามันแพงถูกไหม แต่ถามว่ามิดฟิลด์นี่เจ๋งไหมก็เจ๋งอยู่ดีอ่ะนะเพราะว่าโหถ้ามันรวมชายหญิงทุกคนก็ดูอีกรอบแล้วกันนะครับมิดฟิลด์มีใครอ่ะ มีปูเตลาสมีบอลมาติมีโรดี้เบลลิงแฮมเดอบรอยเนี่ย ผมว่ามันใช้ได้หมดอ่ะเอาง่ายๆเลย ทุกคนกดเปิดปุ๊บ จะเปิดในมือถือ จะเปิดในเว็บ จะเปิดในเอ่อ ในไหนก็แล้วแต่ กดคลิกปุ๊บ สีน้ำเงินออกมาก็คือจบ ถูกไหม อย่างซวยๆอ่ะ ก็คือโอเบอร์ดอฟ อย่างซวยๆคือโอเบอร์ดอฟ นะมีคนถามว่า แปดสิบสาม Attack หมดแล้วเหรอ หมด หมดแล้วเหรอ ไม่นี่ มันสองวันหมดนี่นะ มันมีแค่วันเดียว มันมีแค่ทำครั้งเดียวจบนะ นี่ เพราะฉะนั้น กองหน้าผู้หญิงเนี่ยผมอยากได้สี่ตัวก็คือแฮนเซน บัปเป้ เมสซี่ แล้วก็แฮนเอ่อ ฮาแลนด์ แต่แซมเคอร์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้มัน boost มายังไงนะ แต่ว่า กองกลางเนี่ยผมเอาได้หมดเลย ห้าคนเนี่ยผมเอาได้หมดเลย กองหลังเนี่ย ก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่กองกลางเนี่ย ถ้าไม่ออกโอเบอร์ดอฟอย่างซวยๆอ่ะ ผมว่าโหใช้ได้หมด นะใช้ได้หมด เนี่ยเราก็ทำไปนะครับ ส่วนแพ็คที่ว่ามีคนถามกันเข้ามาเมื่อวานว่าแพ็คไหนคุ้มเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าคุ้มสุดก็ แปดสิบสามคูณสิบลุ้นได้ทุกช่องทางนะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวทำไว้ลุ้นกับคนดูไง แบบว่าวันจันทร์เอ้ยวันศุกร์ผมก็เปิด Attacker วันเสาร์ผมก็เอ้ยวันอาทิตย์ผมก็เปิด Midfielder แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ใช่ไหมกองกลางมา ผมก็ทำเอ้ยกองหลังมาผมก็ทำแล้วก็ไปเปิดวันอะไร วันอังคาร ก็เสร็จแล้วปุ๊บก็รอรวมมิตรแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมทำนะ แต่ว่าบางคนอาจจะว่าเปลืองนะ แต่คือ แต่คือผมจะกลัวเหงาไง กลัวเหงาเวลาที่คนอื่นเขาเปิดแพ็คกันแล้วไม่มีอะไรเปิดอ่ะ มันก็ ก็ต้องจัดอีกอะนะ แต่ถ้าใครงบน้อยหน่อยอ่ะ เอาชัวร์เนี่ยทำเปิดอันนี้ดีกว่า นะทำนี้รอลองดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมออกไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อน ใครที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังมาก็ ถ้าชอบกันก็ Subscribe หรือสนับสนุนในการกด Member ได้สำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้ครับ